ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพท่านผู้ฟังที่เคารพครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่กลุ่มสตรีสหกรณ์นะครับ หญ้าแฝกบ้านก๊อซาว แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่กับประธานกลุ่มนะครับครูคือคุณ แม่หลงนะครับเนาะ แม่หลงช่วยแนะนำชื่อหนะครับ
เจ้า เจ้าจื่อนางหลง ไชยลังกา เจ้าเป็นประธานของกลุ่ม ผลิตภัณฑ์หญ้าแฝกก๊อซาวเจ้า
โอ้ครับท่านที่เคารพครับ กลุ่ม สตรีสหกรณ์หญ้าแฝก บ้านก๊อซาวนะครับก็เป็นกลุ่มที่มีผลงานที่โดดเด่นนะครับได้รางวัลชนะเลิศนะครับนักออกแบบผลิตภัณฑ์ดีเด่นระดับจังหวัดพะเยาตามโครงการที่เริ่มสร้างสรรค์นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็คือพะเยาโอท็อปสโลแฮน
เจ้า
ได้รับรางวัลปีนี้ไหมครับแยกไหมครับ
เจ้าได้รับปีนี้เจ้า
อ๋อครับแล้วก็อันนี้คือผลงานล่าสุดโดดเด่นของเปิ้ลนะครับ ผลิตภัณฑ์ หญ้าแฝกนะครับตัวไหนครับแม่โชว์ไหนดี
เป็นกระเป๋าเจ้า
ตัวนี้ได้รับรางวัลก็ครับ
ตัว ตัวนี้ได้รับอยู่เจ้า
อ๋อได้รับรางวัล
มันเป็นของ เค บี โอ
ของเค
ก็
บี โอเค
เจ้า
บี โอ มาช่วยเหลือคือคณะกรรมการ เค บี โอ จังหวัดพะเยาคณะทำงานเปิ่นนะครับได้เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนให้คำแนะนำ
เจ้า เจ้า
ในการ ออกแบบผลิตภัณฑ์ตัว
เจ้า
นะครับกระเป๋านี่ห้องชื่อกระเป๋ายังแม่
นี่เป็นกระเป๋า ลาย น้ำไหลเจ้า
ลายน้ำไหลเหมือนกับผ้าเลยนะครับเหมือนกับผ้าไทยลื้อเลยนะฮะ
เจ้าเป็นของไทยลื้อเจ้า
ผ้าไทยลื้อก็เป็น อ่าไทยลื้อตัว นอกจากจะเป็นผ้าทอ ลายน้ำไหลของไทยลื้อแล้วนะครับลายน้ำไหลก็มาอยู่ที่ ยาแฝกผลิตภัณฑ์ยาแฝกตัวนะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ โดดเด่น ลายน้ำไหลนะครับ ถามว่ายาแฝกนี่แม่ ทำมาจากยาแฝกเหมือนกันครับ
เจ้าทำมาจากไม้แฝก
ยายา ยาแฝกนี่เป็นยาแฝกที่ดีมันมีความเป็นมาจะได้
มันเป็นของพระราชดำริเจ้า
อืม
ยาแฝกนี่นะ
ช่วยเล่าให้จิบครับ
มัน ทำมาเมื่อปีสี่หกแล้วเจ้า
อืมตั้งตั้งแต่ปีสี่หก
ตียาแฝกนะ แต่ก่อนนี่ตีเจ้าไปทำนี่คือว่า
อืม
สหกรณ์นิคมอ่ะ
ครับครับ
เป็นตั้งมาว่าเป็นกลุ่มสตรีของ
ครับ
สหกรณ์นิคม เราไขตีจะมาเฮียน
อืม
เฮียนตี ของพระราชดำรินะ
ครับ
แล้วก็ปากันไปเฮียนก็ได้รวมกลุ่มกันมา
อืม
ตั้งแต่เมีย ปีสี่หกมาถึงเดี๋ยวนี้เจ้า
โอ้ครับครับ
เป็น
ปัจจุบันนี้มีสมาชิกตัวใดแม่
สมาชิกสิบห้าคนเจ้า
สิบห้าคน
เจ้า
ตั้งมาเมื่อปียังก็ปีสองพันห้าร้อยตัวใด
ตั้งมาเมื่อปีสี่หกเนาะแต่ว่ามันมันดีมานี่เมื่อปีห้าห้าสามมาเจ้า
อ๋อ
ที่เราได้รับรางวัลอย่างมานะ
ได้รับรางวัล
เจ้า
ยากกันเป็นแต่เป็นว่า
เจ้า
<laughs> ได้รับรางวัลแล้วปีห้าสามนะครับ
เจ้าเจ้าเจ้า แต่ก่อนเมื่อเรามาตั้งใหม่นี่เราก็บ่ฮู้เนาะ
อืม
ทำไปก็บ่ได้ขายอย่างนี้นะ
ครับครับครับ
ทำไปแบบว่า ทำไปเรื่อยๆ
ทำไปเรื่อยๆครับ
<laughs> แต่ว่าเราบ่ฮู้จักว่าตีมาตีไปไปขายตีไหน
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้นี่กลุ่มเรานี่
ครับ
ฮู้จักว่าได้ไปขายหลายตีเจ้า
อ๋อ
เป็นไปตั้งปตท
ปตท
เจ้ามูลนิธิชัยพัฒนาอย่างเจ้า
โอ้ ที่ใช้พัฒนาตัว
เจ้า
ครับครับครับ ท่านครับหญ้าแฝกนะฮะก็ถือว่าเป็นพืชที่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับท่านทรงมีพระราชดำรินะฮะคือ ใช้ประโยชน์ในการอนุรักษ์ดินและน้ำนะครับซึ่งได้มีพระราชดำริมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก แล้วครับ เพราะว่าหญ้าแฝกเนี่ยนะครับถือว่าเป็นพืชมหัศจรรย์นะฮะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับได้ปลูก เพราะว่ารากของหญ้าแฝกนี่ฮะจะฝังลึกลงไปในดินนะนะครับเนาะแล้วก็แผ่กว้างรักษาดินรักษาตลิ่งป้องกันการพังทลายของดินและก็ช่วย
เจ้า
ดูดซับน้ำสร้างความชุ่มชื่นแก่ผืนดินและก็ปรับปรุงบำรุงดินให้ร่วนสุย รวมทั้งเพิ่มธาตุอาหารให้ดินตัวแม่
เจ้าเจ้า
ตีบ้านนี่ปลูกก่อนปลูกหญ้าแฝกก่อน
เจ้าปลูกกะเจ้า
ปลูกบ้านของสมาชิกแต่ละท่านแหละครับ
ปลูกปลูกเจ้าปลูกทุกคนเจ้า
ทุกคนเลย
เจ้า
บ่ได้ไปบ่ได้ไปเอาที่อื่นกัน
แต่ว่าเป็น บ่ได้ไปเอาแต่ก่อนนี่ได้ไปเอาตี ศูนย์เรียนรู้ของ บ้านตุงติ้วเจ้า
ตุกติ้วบ้านของพ่อพ่อผล
ปอผล เจ้า
พ่อผลมิสีแต่ถึงวันนี้
เจ้า บ่ได้ไปเอาเจ้า
สมาชิกกลุ่มสตรีเขาปลูกเองที่บ้านเลย
เจ้าเจ้าปลูกเอง
เป็นได้ปะครับปลูกยากปะครับ
บ่ยากเจ้าแค่แค่เส้นเดียวก็ได้เป็นก่อใหญ่ๆเจ้า
ครับ
เจ้า
อ๋อฮะฮะหลังจากที่เขาได้ปลูกหญ้าแฝกเองแล้วเนี่ยนะครับสมาชิกช่วยกันปลูกมันก็ฮะ
เจ้า
หรือว่าหรือว่าเจ้าบ้านคนอื่นปลูกกับปลูกตัวเองหรือว่าปลูกเฉพาะสมาชิกเขา
ช่วยกันปลูกเจ้า ทางกลุ่มเนาะ
ครับ
ทางกลุ่มปลูกแล้วก็นักเรียนก็ได้ไปช่วยเจ้า
นักเรียนก็ช่วยปลูกด้วย
เจ้า
หมายความว่าตอนนี้วัตถุดิบที่จะทำผลิตภัณฑ์หญ้าแฝกของกลุ่มบ้านก๊อซาวนี่เหลือเฟือละมีเต็มที่เลย
เจ้า
อ่ามันต้องไปเอาที่อื่นละมันก็ฮะ
เจ้าเจ้า
อ๋อหลังจากที่เขาได้หญ้าแฝกมาแล้วทางกลุ่มอยากจะได้ต่อก่อนที่จะมาเป็นผลิตภัณฑ์งามๆที่
อันนี้นะแต่ก่อนนี่เขาเกี่ยวมาเนาะ
ครับ
เกี่ยวมาแล้วก็เอามาคัดคัดไว้แล้วก็มาลวก
อืม
ลวกเสร็จแล้วก็เอามาตากแดด
ครับ
เจ้าถ้าตากแดดเสร็จแล้วก็เอามา อบกำมะถัน
อบกำมะถัน
เจ้า
อืม
แล้วก็เอามาสานมาคัดคัดแล้วก็สาน
อ๋อ
สานเป็นลายเจ้า
อืม
อันดับแรกก็ไปคัดไม้แต่งกันเจ้า
ครับครับ
คัดไม้แต่งเสร็จแล้วก็
อืม
แต่พื้นฐานของมันมันก็จะมีต้นแบบ
ต้นแบบ
เจ้าต้นแบบแบบเป็นหุ่นเล็กๆนะ
อ๋อครับ
หุ่นกลมๆนะ
พอดีมาวันนี้บ่เห็นเพื่อนทำงานพอดีบ่ได้ถ่ายบ่ได้เก็บข้อมูลเลย
เจ้าวันนี้บ่ บ่ได้อยู่เจ้า
เพราะบ่ได้อยู่กันบ่ได้นัดกันล่วงหน้านะครับนะเดี๋ยววันหลังกันมานัดใหม่นะครับ
เจ้า เจ้าเจ้า เจ้า
ทีนี้ผลิตภัณฑ์ของเรานอกจากไอ้ตัวนี้แล้วแม่ลองแนะนำผลิตภัณฑ์อื่นๆตัวมีอย่างพ้องครับ
อันนี้เนาะ
อันนี้คืออย่าง
อันนี้เป็นกระเป๋ากระติบนั่นเจ้ากระเป๋าแบบนั้นเจ้า อันนั้นคือว่า
อ๋อ
สวนสุนันทามหาลัยนั่นเนาะเปิดมาออกแบบให้เจ้า
ครับ อ๋อส่วนนี้ก่อนส่วนนี้แหละฮะ
เจ้า
อันนี้เป็นห้องอย่างใส่เอาใส่อย่างครับ
อันนี้เอาใส่อันอย่างก็ได้เนาะถ้าว่ามันเป็นอันใหญ่ก็เอาไปใส่เข้าเข้าแล้วก็เป็นของฝาก
โอ้ครับครับครับ
เนี่ยเอาเข้า
ก็
เข้าซ่อมืออันอย่างก็ใส่เจ้า
ท่านครับก็นอก อ่าตัวนี้คืออย่างครับอธิบายจิมครับ
อันนี้เป็นกระปุกแบบว่า ของขลังอันอย่าง
เอ่อเก็บ
<laughs> เป็นท้องเป็นอันอย่างนี้เก็บใส่นี่ก็ใจได้เจ้า
เอ่อเก็บเครื่องเก็บเอ่อสิ่งเอ่อวัตถุมงคล
สิ่งตี เจ้า
เก็บเอ่อใส่พวกเครื่องประดับต่างๆ
เจ้า
อ๋อสวยงามมากนะครับเดี๋ยวเราเอาวางก่อนนะครับเนาะลองมาตรงนี้แหมน้อยนะครับ ตรงนี้คือ
นี่หมวก
<laughs> หมวกนะฮะหมวกของสุภาพสุภาพบุรุษก็สตรีสตรีครับ
ของสุภาพสตรีเจ้า
อ๋อ
นี่นะ
หมวกราคาไปนี่ตัวใดครับราคา
สองร้อยห้าสิบเจ้า
สองร้อยห้าสิบนะครับอ่าครับนอกจากหมวกแล้วนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับก็ยังมี อ่านี่ครับนะ
พัดเวลาห้อนก็พัด
แล้วก็ยังมี ของที่ระลึกตัวนะครับ
อันนี้เป็นพวงกุญแจเจ้า
พวงกุญแจ
เจ้า
แบบจิ๋วแล้วนะฮะเนาะ
เจ้านี่ยังจิ๋ว
อ่ายังจิ๋วเลย
อันนี้เป็นคล้องเนาะ
นะครับเป็นของ
คล้องแล้วก็เป็น อันนี้เป็นว่าตุ้ม
ก็หลากหลายหลายอย่างนะครับก็ผลิตภัณฑ์
สามสิบบาท
นะครับตอนนี้นะครับแม่ถือไปหน่อยครับแล้วก็มีอย่างพ้องครับนี่ฮะอันนี้เปิดห้องอะไรอย่าง
เป็นกระเป๋าเจ้า
กระเป๋าอย่าง
เจ้าอันนี้เป็นเป็นกระเป๋านี่เป็นแบบตะกร้าเนาะ
ครับ
ผู้สูงอายุอะอย่างเอาใส่ของอย่างไปวัดไปอย่างก็ได้เจ้า อันนี้แต่สะพายแบบวัยรุ่นเจ้า
โอเคเลยครับก็มีหลายรูปแบบหลายลักษณะนะครับและก็ที่ เห็นตรงนี้นะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับ
อันนี้อันนี้มันเป็น
นี่ครับ
เจ้าออกแบบเนาะ
อ่านี่อย่างครับ
ออกแบบคนเดียวนี่เป็นศาลาลมเก้าเจ้า
ศาลาลงเก้า
อันนี้นะเจ้า แทนที่มันจะมีบันไดขึ้นเนาะ
อืม
แล้วก็ถ้าว่าถ้าว่ามันห้อนนี่นะเขาจะไปพักอย่างก็ได้นะ
โอ้
มันเป็น เป็นว่า ศาลาเนาะ
ครับ
ถ้าว่า มันมันห้อนมาคืนมาก็มีแสงไฟออกเลยเจ้า
โอ้มี
เจ้า
ไฟตัว
มีลมลมก็ได้
อ๋อครับครับครับ
บดก็ได้อย่างก็ได้เจ้า
อ่านะครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์แห่งผลิตภัณฑ์หนึ่ง นะครับ อ่ามาดูทางนี้หน่อยนะครับ โอ้ยตกไปแล้วนะครับ อ่าอันนี้นะครับคืออย่างครับ
อันนี้กระเป๋า ใส่เครื่องสำอางเจ้า
อ๋อ
เจ้าอันนี้ออกแบบเนาะ
ครับ
ว่าอันนี้อันนี้ใหม่นะเจ้าอันนี้มันมันเก่าเนาะ
อ่า
ว่าลาย สองอย่างเนี่ยอีนะมันจะอันใดดีกว่ากันนะ
อืม ครับครับครับ
เพราะว่าอันนี้มันมันมีสายนี่ตัวสะพาย
อื
อันนี้ก็ถือถือแขนเจ้า
เอาละครับมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับแน่ละฮะ ยกมาโชว์ละนะครับ อันนี้
นี่ตะเกียงเจ้าพายุเจ้า
งามแท้ๆเลย
ตะเกียงเจ้าพายุใจได้เลยเจ้า
ใจได้เลยเหมือนกันฮะ ใจได้จริงเลยเสียบไฟใจได้เลย
ใจจริงเลยจับไฟได้เลยเจ้า
อ๋อเป็นตะเกียงเจ้าพายุแล้วก็ทักทอด้วยยาแฝกนะครับ
ด้วย ยาแฝก
ยาแฝกนะครับสวยงามมากทีเดียวนะฮะ
เป็นลายมัดเมฆเมเจ้า
อ๋อ
อันนี้เป็นเม็ดแต่งธรรมดา
ครับครับครับ
จ้ะอันนี้เป็นลายหนึ่งสาม
โอ้โหนะฮะ เป็นฝีมือที่น่าทึ่งทีเดียวที่ใจฝีมือความละเอียดอ่อนใช้เวลาทำกี่วันเนี่ย
ประมาณครึ่งเดือน
โอ้ครึ่งเดือนนะฮะเฉพาะชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะฮะทำครึ่งเดือนนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่
ครึ่งเดียวนะ
น่าทึ่งมากทีเดียวนะฮะและสวยงามมาก
เจ้า
นะฮะสวยงามมากทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับที่กลุ่มได้ทำขึ้นมานะครับ ยกมาทั้งหมดเลยนะฮะนะครับ <laughs> อันนี้
อันนี้เครื่องไปหาป่าเนาะอันนี้คลอง
ห้อง
คลองเจ้า
ห้องใส่ฝา
ใส่ป่า
อ๋ออันนี้
เป็นแต่
ซุ่ม
นี่เป็นซุ่ม
ใจได้เลยกะใจใจเลยกะ
ใจได้เลย ได้เจ้า อันนี้ได้เป็นเกี่ยวเจ้าเกี่ยวนี่นะถ้าเอาไปขายเป็นเม็ดสามบาทเจ้า
อ๋อ โอ้ไม่สามบาทเดี๋ยวนี้นะ
เจ้า เจ้า
โอ้ ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านครับ ท่านคง ท่านที่อยู่ทางบ้านที่ฟังรายการนี้ก็คงยังไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับเนาะแต่ว่าผมรับประกันแล้วว่าฝีมือของกลุ่ม
เจ้า
สตรีสหกรณ์ผลิตภัณฑ์ยาแฝกของบ้านก๊อซาวเนี่ยฮะทำได้สวยงามจริงๆนะฮะก็อยากจะฝากท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมที่ ฟังรายการนี้นะครับ ถ้าหากมีเวลาหรือว่ามีโอกาสมาแวะ ที่ภูซางเนาะ
เจ้า
มาแวะเยี่ยมที่กลุ่ม ยาแฝกหัตถกรรมยาแฝกบ้านก๊อซาวนะครับตำบลทุ่งกล้วยของเรานี่เองนะครับและกระทั่งด้านการตลาดแล้วครับแม่แม่ทำการตลาดเอาไปขายไว้ตั้งไหนพ่อง
ตลาดนี่มันจะอยู่ในกลุ่มนี้เจ้าถ้าเวลาว่ามีงานเนาะก็เอาออกไปโซขายเจ้าถ้าว่ามีงานแบบว่า ใน ตำบลในอำเภอต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ไปขายแต่ว่าถ้าว่าเป็นงานของออเดอร์นี่เป็นของปตท.เจ้า
อืมมีที่วางจำหน่ายเป็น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 ร้านเป็นอย่างของเขาก่อนเป็นสูตร
บ่มีเจ้ามันจะมีตีศูนย์นิดเดียวตีเดียว
แล้วเขาแล้วห้ามออเดอร์มาแฮม
ห้ามห้ามออเดอร์มาก็คือมาฮับตรงนี้เจ้า
อืม
แต่ว่าเขาถ้าเปิ่นสั่งหลายเขาก็เอาฝาก แบบว่าสมบัติทัวร์อย่างนี้ไปเจ้า
อ๋อเปิดสามารถสั่งซื้อมาทางไปรษณีย์ทางทางโทรศัพท์ทางอย่างไรถ้าสมมติเปิดเห็น
บางครั้ง เจ้า เจ้า
ผลิตภัณฑ์ของเขาทางอินเทอร์เน็ตอย่างนี้สั่งซื้อมาได้เลย
เจ้าเจ้าเจ้า
ทางด้านเกี่ยวกับทางทางของมูลนิธิต่างๆของ โครงการหลวงนี่มันได้มาเข้าสู่ความช่วยเหลือ
เจ้าเดี๋ยวนี้ก็กำลังกำลังจะเข้าเจ้า
กำลัง
<laughs> แต่ว่ายังยังบ่ได้เข้าถึงเตี่ยเจ้า
อ๋อยังไม่ได้เข้าถึงเตือ
แต่ว่าหมู่เจ้านี่ก็ได้ไปตีต้นน้ำต้นน้ำตีเจียงใหม่ต้นน้ำแม่กกเจ้า
ครับครับ
วันระหว่างเดือนเดือนที่แล้วนี่มานะ
อืมอืมอืม
แล้วก็อำเภอแม่อายนั่นเจ้า
ครับครับครับ แล้วถ้าหากว่าสุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้แม่ได้พูดถึงว่าถ้าจะติดต่อถ้าจะมาแอลมาสั่งซื้อเนี่ยสามารถมาสั่งซื้อโดยทางโทรศัพท์ทางใดพ้องเบอร์โทรอย่างแล้วก็มาแอลวันเฮาได้จะได้แนะนำครับ
เจ้า เจ้า ถ้าว่า คนคนไหนที่อยากได้เนาะผลิตภัณฑ์ยาแฝก ที่เอาไปใจ ก็ขอให้มาติกลุ่ม
ครับ
กลุ่มสตรีสหกรณ์ผลิตภัณฑ์บ้านก๊อซาวนี่เจ้า
ผมครับผม
ถ้าว่าใครตีว่า เอออยาก อยากว่าใครได้ความรู้ไอ้นะ
อืมอืมอืม
มาว่ากลุ่มสตรีสหกรณ์นี่ก็ได้เจ้า
ครับ
ยินดีจะไปสอนให้เจ้า
ยินดี จะสอนให้ได้เลยเป็นวิทยากรให้ได้เลย
เจ้า เจ้า
ติดต่อแม่ที่เบอร์โทรอย่างแม่หลงนามสกุลอย่างก็
แม่หลงชัยลังกาเนาะ
โทรศัพท์
โทรศัพท์ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งแปดสี่เจ็ดห้าศูนย์หกเจ้า
อ๋อแล้วก็แล้วถ้าจะติดต่อ ตัวแทนแห่งคนหนึ่งก็คือ
คุณลำดวนธนะเจ้า
เลขาเรา ลำดวนธนะเบอร์โทรอย่าง
เอ๊ะ
<laughs> จำได้นะครับก็อยู่อยู่ตั้งรูปนี้กันแล้วกันนะครับอ่า
อยู่มันมีเจ้าเบอร์เน็ตเบอร์อย่างก็มีเจ้าคุณลำดวนนะเจ้า
อ๋อคุณลำดวนนะครับครับครับ ครับท่านนี้ก็ขอขอบคุณแม่หลงจะนั่งนะครับเนาะ
เจ้า
นะแม่หลงไม่อยากจะฝากให้ครับพี่น้องท่านผู้ฟังทางบ้านท่านผู้ชมผมครับ
เจ้า เจ้าก็อยากให้ว่าเปิดสมาชิกของ ผลิตภัณฑ์ยาแฝกนี่ให้มันเยอะๆของจังหวัดพะเยาเจ้า
อืม อืมตอนนี้มีแค่สองกลุ่ม
เดี๋ยวนี้มีมีสามกลุ่มบ้านนั้นใจก็จะมีมาแล้วเจ้า
สามกลุ่ม อ๋อครับครับ
เราอยากได้เครือข่ายนัก
อืมอยากได้เครือข่ายนักๆเลยเพราะอันนี้ราคาสร้าง
ๆเจ้า
อาชีพสร้างรายได้อย่างดีเลยมันก็แม่
เจ้าเจ้า
อ๋อ
เราทำบ่ตันเจ้า
ทำบัตตันเลยเอาเลยสั่งมาทำบัตตันเลย
เจ้า เจ้า
นะก็อยากจะให้มีเครือข่ายมาช่วยกันทำงานนักๆขึ้นนะครับเนาะขยายอาชีพขยายรายได้ให้กับแม่บ้านทางอื่นตัว
เจ้า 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 เจ้า
ก็ขอขอบคุณแม่หลงเจ้านะครับขอบคุณนะครับ
เจ้าเจ้า เจ้า